เปิดโฉมหน้าบอดี้การ์ดส่วนตัวของทิมพิธาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจหลายๆคนอย่างทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์รับคำร้องกรณีหุ้นสื่อ ไอทีวี ของทิมพิธาและมีมติตามเสียงข้างมากให้มีคำสั่งพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่สสตั้งแต่วันนี้จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยก่อนต่อมาพิธาหมดโอกาสเป็นนายกหลังรัฐสภามีมติไม่ให้เสนอชื่อซ้ำค่ะล่าสุดหลังจากที่ทิมพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ทุ่มเทสุดตัวทำงานด้านการเมืองมาเหน็ดเหนื่อยอย่างยาวนานก็ได้พาลูกสาวน้องพิพิมไปพักผ่อนที่ทะเลพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะพร้อมกับโพสต์ภาพลูกสาวโดยระบุข้อความว่า forward together แปลว่าเดินหน้าไปด้วยกันนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้จะพาทุกท่านไปเปิดชมหน้าพี่ต้นบอดี้การ์ดส่วนตัวของทิมพิธาที่ตามติดชีวิตดูแลดีจนคนทั้งประเทศอยากเห็นหน้าชัดๆก็ต้องบอกว่าถ้าเห็นทิมพิธาอยู่ที่ไหนก็ต้องเห็นพี่ต้นอยู่ที่นั่นเพราะว่าเขาต้องการดูแลความปลอดภัยอีกทั้งยังทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดจนด้อมส้มตั้งลงรักและเอาใจเชียร์งานนี้บอดี้การ์ดส่วนตัวทิมพิธาจะดูสายตาอบอุ่นและสุขุมขนาดไหนไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ